ก็ นี่ฮะเป็นร่องน้ำ ตีไม่กี่ไม้ฮะ ได้เรื่อง เนี่ย ช่อน ไซส์ไม่โตฮะ แต่อ้วนๆนะฮะ กัดเป็น กบยางมันตับนะครับ ของนักเก่งกำเนิดเทพตัวดำครับ เนื่องด้วยเหยื่อมันตัวเล็กฮะปลาตัวเล็กๆก็ กัดติดง่ายฮะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ได้เลือกใช้กันนะฮะ ภาพหมายก็เนี่ย เป็นร่องน้ำ ข้างนาเลย ลองหยอดตีดูไม่กี่ไม้ฮะถ้ามีตัว โอเคฮะยังไงก็ฝากผลงานไปด้วยครับ กบยางมันตับ กับช่องสมหมายแตกฮะ มันตับ สุดยอดจริงๆครับผม